ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันแน่นอนมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังก่อนใครนะคะ คลิปนี้มาแจ้งข่าวนะคะ ที่มีข่าวว่านะคะ ประกันสังคมนะคะ อาจจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เรามาดูกันนะคะว่าวิธีสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทมีอะไร และกลุ่มไหนที่จะได้รับเยียวยานะคะ หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมนะคะจะทำมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนในกลุ่มกิจการสถานบันเทิงทั้งผับบาร์คาราโอเกะรวมถึงผู้มีอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นนะคะซึ่งนะคะได้สรุปกลุ่มผู้ประกัน ซึ่งนะคะได้สรุปกลุ่มประกันมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่อยู่ในระบบประกันสังคมและได้ระบุชัดเจนแล้วว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมคนละ ห้าพัน บาทนะคะ แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะต้องรีบสมัครและจ่ายเงินสมทบนะคะให้ทันเลยภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกสี่ และจะต้องให้ทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ หรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การรับรองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่ยังไม่ได้มีประกันสังคมอะไรเลย คุณต้องไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก่อน เพื่อที่ได้รับเงินเยียวยานะคะ โดยคุณสมบัติผู้ที่สามารถสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้คือจะต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้านนะคะไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจของมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้พิการก็มีสิทธิ์นะคะ ได้สิทธิ์นี้เช่นเดียวกัน โดยช่องทางการสมัครง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสามารถสมัครได้นะคะ ทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา ธนาคารธกสทุกสาขา เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ Big C Super Center เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศหรือสมัครประกันที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ได้นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทเลย ถ้าหากว่าเราอยู่ในสิทธิ์นี้นะคะ เอาละค่ะ ใครนะคะที่อยู่ในขอบเขตนะคะของที่ทำงานในผับบาร์คาราโอเกะนะคะ การบันเทิงนะคะ ก็นะคะรีบไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะ หากคุณยังไม่ได้ประกันสังคมมาตราใดๆเลย ก็ให้รีบไปสมัครกันนะคะ ค่ะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไร มีข้อสอบถามคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ